สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็มาที่วัด วัดเทวารูปทรงธรรมนะฮะ นี่ครับ จะพามาดูอะไรนะ นู่น ขึ้นไปนู่นเลย บนยอดเขาฮะ พระธาตุหินแขวนเหมือนพม่านะ แต่อยู่ที่เมืองไทยนะอันนี้จะเล็กกว่าพม่าครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ จะมีทางขึ้นไป โบสถ์ก็สวยฮะ โบสถ์สวย เนี่ย หลวงพ่อท่านทำสวย หน้าเทศกาลคนมาทำบุญกันเยอะฮะวัดเนี้ย ท่านทำโบสถ์สวยนะฮะ จะซูมไกลหน่อยทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลย มีทางขึ้นอยู่นะ นี่ทางขึ้นครับ เนี่ยทางขึ้นสวรรค์อะไรเนี่ย ทางขึ้นนมัสการพระธาตุหินแขวนนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือทางขึ้น จะมีพระ แรกนึกว่าเราจะมาคนเดียว มีน้องสองคนเขาขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวแล้วก็ตามขึ้นไป ทางขึ้นก็จะมีเนี่ย พระพุทธรูปนะ นี่ มีพระคาถาให้สวดนะฮะ คาถามหาจักรพรรดินี่ครับ เป็นพระองค์สีขาวนะ ปางอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้จัก ไม่สันทัดเรื่องพระ นี่คือทางขึ้นฮะ ขึ้นเลย จะมาคนเดียว แต่มีน้องก็ขึ้นไปแล้ว เอ้า ก็ขึ้นไปทางไหน ขึ้นทางนี้เหรอ หรือเข้าถ้ำ ทางนี้เข้าถ้ำ อุ้ย ทางนี้เข้าถ้ำฮะ แต่ไม่ได้เอาไฟมา โอ้ มืดฮะ อุ้ย บอกน้ำแบตหมด หน้าแบตน่าจะหมดนะ ไม้กันสั่นแบตจะหมดนะ เข้ามาดูถ้ำก่อนนะ นี่ได้เอาไฟฉายมา นี่ครับถ้ำ อ๋อ แต่ โทรศัพท์รุ่นนี้มันจะถ่ายได้ความมืดแล้วก็พอได้นะ เนี่ยครับ นี่ผมใช้ Samsung A52s นะ ก็ภาพมืดนี่ก็พอได้นะ ถ่ายในที่มืดเนี่ย ไม่เคยเข้ามาสักที เนี่ยแค่นี้เหรอ
ครับ นี่ก็ต้องไปข้างบน
เออเพราะว่าจะขึ้นไปอยู่จะขึ้นไปไหม
ผมก็ขึ้นไปข้างบน
เอา ผมมาคนเดียวผมกลัวจะขึ้นไม่ไหว อยู่ปากช่องนี้แหละ อ๋อนี่มีปล่องข้างบนครับ นี่ค้างคาวบินเลยอ๋อนี่ เนี่ยมีปล่องข้างบนนะ อันนี้จะเป็นถ้ำโถง อ๋อเนี่ยมีค้างคาวด้วย ไปเราไปมืดนะ อันนี้จะเป็นถ้ำรูลงไป เขาบอกคนเคยเข้าไปเข้าไปทะลุอยู่ แถวฟาร์มโชคชัยอ่ะหมวกเหล็กอ่ะ เขาบอกก็เคยมีคนเคยมุดไป โผล่นู่นเลย เราจะขึ้นไปข้างบนนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่เลยขึ้นไป น้องขึ้นไปละ
ดูลองล่างไหมล่ะ
โอ้ <laughs>
เออมาถึงแล้ว
เอาละครับ ไม่เคยขึ้นมาสักที
มาบ่อยที่ตลาดนี่แหละ
เนี่ย
ไม่รู้ไปไหนก็มา ใกล้บ้านเราที่เที่ยวเยอะไม่ต้องไปไกล
ใช่
อยู่แถวไหนครับ
อ่ะ
อยู่แถวไหนตลาด
อ๋อผม อยู่บ่อทอง
หมู่16เนี่ย
หมู่15
เออหมู่15เนาะ
ครับ
อยู่แถวไหนบอกของบ่อทอง
อยู่ซอยวัดอ่ะ ซอย3
ซอย3โอเค ซอย 3บ้านกล้วยน้ำเนี่ยซอย3ใบน้ำเปียกนะซอยนั้น
โอ้ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
รู้จักอีก แต่ว่าผมรู้จริงไหมเนี่ย เนาะ
ครับ
รู้จริง
<coughs> เว้ย
โอ้แกยังมาคนเดียวอีกเนาะ
<laughs> มาถ่ายคลิปคนเดียว โอ้
เนี่ยก็พักจ้า เดินมาเดินมา
ได้ครึ่งหรือยังเนี่ย
อะไรครับ
ได้ครึ่งหรือยัง
อะไรนะ
ได้ครึ่งหรือยัง <laughs> ได้ครึ่งทางยัง
ได้ครึ่งนึงหรือยังใช่ไหมเกือบแล้ว
<laughs>
ให้นะ
อ๋อมีระฆัง <coughs> โอ้ย หอบเลย
ถอดเสื้ออันนี้ก็ได้ขาลงเข้ามาเอา ขึ้นเขาอย่างเดียว
ครับ
แตนต่อยมั่งอะไร สุดยอดนะกันสูง
แล้วมากินลูกไทร ครับขึ้นต่อครับ อ๋อ เราหยุดพักแล้วนะที่หนึ่ง มันจะมีที่นั่งพัก อ๋อ นี่ครับ ทางลงฮะ นู่นเลยฮะ <laughs> เรามีอายุแล้วเราต้องค่อยๆไป จะมีระฆังนะฮะ จะมีระฆังเป็นช่วงเป็นช่วง ระฆังเล็กนะ ครับ <laughs> ผมไม่เคยมาแต่ได้แต่ผ่านนะแต่ไม่เคยขึ้นมานะฮะ <laughs> เกือบถึงแล้ว น้องผู้หญิงบอกจะลงรอข้างล่าง โอ้ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ เก็บถึงแล้วฮะ <coughs> โอ้ มาคนเดียวเหงาแน่เลย <coughs> ไปกันต่อครับ <laughs> นี่จะถึงแล้ว นี่ครับ กิ่งไม้เลยยังขวางทางอยู่เลย กิ่งออก นี่ ถึงแล้วครับอ๋ออีกนิดนึง นี่นะครับ มีตู้บริจาค นี่ครับ โอ้ ฮอป โน่นครับไกลแล้ว นิดหน่อย โอ้หายเหนื่อยเลยฮะ <laughs> มาเห็นแล้วหายเหนื่อย นู่นนะครับวิว นี่คือหินตั้ง พระธาตุหินแขวน เคยได้ยินแต่มีแต่พม่าครับ
นี่หลวงพี่เขา
แถวปากช่องบ้านเราก็มีฮะ
อ๋อหันมา
แต่พม่าก้อนใหญ่กว่านี้เยอะ นู่นครับ วิวข้างล่าง วัดอยู่ข้างล่างฮะ โอ้
เป็นก็เป็นอย่างนี้ คนมา
นี่แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยว วิวข้างนอกสวยฮะ เดี๋ยววิว พอดีมีน้องสองคนขึ้นมาเป็นเพื่อนด้วย ถ้าผมมาคนเดียวก็เสียวๆอยู่นะ ครับ ปากช่องบ้านเรามีที่เที่ยวเยอะนะครับ เราต้องหาเจาะ หาดู ซอกแซกผมต้องซอกแซกไปเรื่อย <laughs> เราถึงจะรู้ว่าตรงไหนมันมีที่เที่ยวมั่ง ทำวัดทำวาอะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็หินก็ตั้งอยู่นิดเดียวฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ทำไมถึงตั้งอยู่ <laughs> นะก้อนเบลเลอร์ทำไมถึงตั้งอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ย ตั้งไว้นิดเดียวฮะ ในกลางก็ปงกวงกวงกวงด้วยสิ โอ้ ดีครับ มีโอกาสดีครับ มาชมฮะ ขึ้นไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ